ว่าง่ายๆนะคะ รายได้จากการปลูกมะยงชิดแล้วก็ไปขายนี่คือเลี้ยงตนเองกลายเป็นเศรษฐีได้ด้วยเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าราคาขายกิโลกรัมละโอ้โหเป็นร้อยนะคะ บางทีนี่ถ้าเกิดลูกใหญ่หน่อยก็สามร้อยบาทก็มีค่ะ แต่ว่าที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะเขามีเกษตรกร ที่ไปปลูกรวมกลุ่มรวมก้อนกัน จัดงานวันมะยงชิดพิษณุโลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซะเลยนะคะ เพื่อจะให้นักท่องเที่ยวคนชิมมาที่สวนแล้วก็ซื้อกลับบ้านไปเลยค่ะ และที่สำคัญตอนนี้นะคะ ราคาขายก็ได้ราคาดีเพราะว่ามีเป็นฤดูกาลค่ะ หลังจากที่มีการส่งออกไปที่ประเทศอังกฤษและก็จีนแล้วนะคะ จะทำรายได้ขนาดไหนและเป็นอย่างไรบ้างติดตามในช่วงของพิกัดทำกินกันเลยค่ะ
อากาศร้อนๆอย่างนี้อยากจะหาผลไม้หวานๆมารับประทานให้ชื่นใจ ซึ่งหากจะเดินไปทางไหนก็จะเจอกับผลไม้ที่มีสีเหลืองอมส้ม สีสันสดใส ผลออกรีๆเหมือนกับไข่ไก่วางขายเป็นพวงๆแน่นึกชื่อออกแล้วใช่ไหมล่ะคะนั่นก็คือมะยงชิดนั่นเอง พิกัดทำกินวันนี้จะพาไปรู้จักกับแหล่งปลูกมะยงชิดที่มีชื่อเสียงอีกแห่งหนึ่งที่อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกค่ะ เพราะอากาศและดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ของที่นี่ก็เลยทำให้ผลผลิตมะยงชิดบนสันเขาบ้านรักไทยออกดอกออกผลก่อนพื้นที่อื่น แถมยังมีผิวสวยรสชาติดีขายได้ราคาทำให้มีเกษตรกรให้ความสนใจหันมาปลูกมะยงชิดกันมากขึ้นด้วย คุณพี่ไพบูลย์ชูเอียดประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสันเขาของจังหวัดพิษณุโลกบอกว่าพื้นที่สองอำเภอของจังหวัดพิษณุโลกก็คือที่ตำบลวังนกแอ่นอำเภอวังทองและตำบลชมพูอำเภอเนินมะปรางถือเป็นพื้นที่ซึ่งเหมาะกับการปลูกมะยงชิดมากที่สุดปัจจุบันนี้มีพื้นที่ปลูกไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน ไร่เลยล่ะค่ะ มีผลผลิตต่อปีเฉลี่ยมากกว่า แปดร้อย ตัน และที่สำคัญคือมีเม็ดเงินไหลเข้าจังหวัดพิษณุโลกแล้วไม่ต่ำกว่า แปดสิบ ล้านบาทเลยทีเดียวเชียว และเมื่อปีที่ผ่านมานี้มะยงชิดของที่นี่เริ่มจะโกอินเตอร์มีการส่งออกไปยังตลาดต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นที่อังกฤษหรือประเทศจีน พี่ไพบูลย์เชื่อว่ามะยงชิดตอนนี้เป็นผลไม้ที่อนาคตสดใสมีแนวโน้มตลาดกว้างมากขึ้นและตอนนี้ราคาขายก็อยู่ที่กิโลกรัมละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
ส่วนใหญ่ตอนนี้เราส่งตลาดตลาดไทยนะแต่บางส่วนตอนนี้เราส่งต่างประเทศแล้วคือส่งประเทศอังกฤษประเทศจีนนะครับ การผลิตของเราที่เราเน้นผลิตแบบ ผลผลิตมีคุณภาพได้มาตรฐานปลอดภัยจากสารพิษ ขณะนี้พื้นที่ของเรากำลังเป็นที่นิยม เกษตรกรนิยมปลูกมะยงชิดมากขึ้น เราคิดว่าพื้นที่จะขยายขึ้น เราเห็นว่ามะยงชิดเป็นพืชหนึ่งที่มีอนาคต แล้วก็เป็นพืชที่มีมูลค่าสูง แล้วก็ตลาด ก็ก็มีรองรับ อีกเยอะ
และเพื่อเป็นการส่งเสริมการปลูกมะยงชิดและส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดพิษณุโลกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสันเขาจึงมีการจัดงานวันมะยงชิดพิษณุโลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ขึ้นมาเพื่อเป็นการให้ความรู้กับเกษตรกรซึ่งสนใจปลูกมะยงชิดและถือเป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายมะยงชิดให้มากขึ้นไปด้วย อีกทั้งยังช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เดินทางมาเที่ยวชมสวนของเกษตรกรในพื้นที่อำเภอเนินมะปรางแหล่งผลผลิตมะยงชิดคุณภาพดีมีความปลอดภัยและได้มาตรฐานระดับประเทศ นอกจากนี้ยังเป็นการเพิ่มทางเลือกให้กับผู้บริโภคให้ได้เลือกซื้อเลือกชิมมะยงชิดกันแบบสดๆลูกโตๆรสหวานกรอบๆจุใจจากสวนในราคาประหยัดไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางเรียกได้ว่ามีความสุขทั้งคนซื้อและคนขายเลยค่ะ นาทีนี้ชั่วโมงนี้พิกัดทำกินต้องขอยกนิ้ว กดไลค์ให้เลยกับชาวสวนมะยงชิดที่อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกที่รู้จักปรับเปลี่ยนกลยุทธ์การตลาดให้เหมาะสมกับสถานการณ์และเศรษฐกิจที่มีการแข่งขันสูงอย่างในปัจจุบันพิกัดทำกิน นาว ยี่สิบหก รายงานค่ะ
โอ้ถือว่าถูกจริงๆนะคะ เพราะว่าซื้อกับชาวสวนโดยตรงค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมารับประทานก็ไปแช่เย็นสักหน่อยแล้วก็มาปอกทาน ช่วงร้อนๆนี่ดับร้อนได้ดีเลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่าคนไทยนี่คือเรามีผลไม้ที่หลากหลายจริงๆค่ะ